เปิดสถิติ ห้า ครั้งหลังสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย versus สหรัฐ ศึก VNL สองพันยี่สิบสี่ เปิดสถิติ ห้า ครั้งหลังสุด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย versus วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในศึก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ความเคลื่อนไหวของ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชยะ ณัฐพล ศรีสมุทรทรนาคที่มีคิวลงสนามพบกับ ตบสาวแดนมะกัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาในศึก วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้สถิติ ห้า นัดหลังสุดนั้น ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพ่ายแพ้ ตบสาวแดนมะกัน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาทั้ง ห้า ครั้งโดยที่มีเล่นสูสีด้วยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ที่แพ้ไปหวุดหวิด สองถึงสาม ชนิดที่ สอง เซตแรกคว้าชัยชนะมาได้แล้วเชียว สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซตด้วยคะแนน สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา หนึ่งถึงสาม เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาชนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามถึงสอง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบสาม สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า